ต้องบ่ใส่เสื้อแขนยาวทับอีกจังนุ่งตัวนี้
เงากับบ่มี
สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลงๆ
จังใส่ตัวนี้นะ
เจ้ดำกับแม่เทนไปสอนกุ้ง
มันก็บ่ได้หนาว
ไปสอนกุ้งเขาบ่ได้สอนดอก
แม่ไปสอนกุ้ง ไปเอากุ้ง ไปว่าสอนกุ้งแม่ตา แล้วก็สิหัวขวัญเลย เจ้หกน่ะลงตึกขี้ดุ้งพี่เฮ้ย ปลาค่อใหญ่มาถือว้ายนางว่ะ
เอาบ่ทัน
ได้ มันตื่นแฮ พ่อตา พ่อตาเพิ่นหว่านแห เขาเจ้าก็หาแนวกินจะพาข้าว
ต้มส้มใส่บักอันนั้น บักอันหมากหมูแดงนี่เนาะ
หอนแห้ง
แม่มีพะแยงหมูแดงที่ได้ดอกจักถ้วย มันบ่ตื่นมีแต่ไข่ปลา
เบิ่งแม่เฮ็ดให้เบิ่ง
ก้อยกุ้ง ใส่ผักขามมาเอิ้น แล้วก็มีแกงเห็ดพี่น้อง กินปากซองก็ได้เห็ด แล้วก็ได้ปลาเผา แกงเห็ดบด แกงเห็ดนั่น เห็ดบดนั่นแหละ
โอ้ย มี
เขาปลูกเนาะ
เอามาเบิ่งดูหาง
ให้เจ๊ดำแกง
แม่ยังดอกแม่กูเรากินปลาเผา
นี่หาง
อีพ่อเอ้ย เห็ดบดเนี่ย อีแม่ก็ได้
นี่หาง
จังว่าเฮาอันนั้น
นี่เด้ เนี่ยอีพ่อมักกับผักกะเดา พ่อกะท่องไปขึ้น
คนมีหาง
ขามืดเปิดตาจะไปงมผักกะเดาอยู่
กินทางไข่กระจายลงไป
ก็เลยโทรกันมากินข้าวแลงอยู่พี้พี่น้อง ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งเต้นนะซะเฮ้ย เอ้ย อยากกินเด้ แต่ว่าบ่กล้ากินพี่น้อง อีหยังได้พาหมออัดนี่
ชิมโลด
บ่ มันสด
คายแล้ว กินเบิด
เอ้ย เอ้ย ตัวนี้แหละมันคัก โอ้ย
เอาบ่อุ่นบ่
จะอุ่นมันดอก
เอายันว่าจะกินมันฮ้อนอยู่
ฮ้อนหลายดอกปากลูกคอ
เอาไปเลย เอาไปเลย เอามา มา
ถ้ามันหนาวกินมันฮ้อน
สิกินบ่
เอาไปจังเปิด
โอ้ เสียงโทรทัศน์ก็ได้ <coughs> ตูดตูดอยู่
โอ้ย แล้วมือแหงกระดัง มือน่ะกูจนไปปิดไว้
มันโทรทัศน์มันจะตายนะ กูบอกว่า
เบิ่งคักเลยสิได้จอแบนมาเบิ่งอยู่
เอามาโลด 8,000 บ่
มาเอาโลดลอยเอ้ย ตู้เย็นในเทิงเฮือนน่ะ โอ้ย ตู้เย็นมันยังดีคือยังนี่เด้อ หากถอดแต่ว่าแนวอัดอันนั้นมันเอาออก
ซื่อๆ เสียหายไปเลยเลย ลุบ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 
ก็สิว่ามันออกนะ งัดน้ำแข็ง
ลุบลุบ
งัดน้ำ
ก็อย่างมันกว้างบ่แม่นสิไปอันใส่อันตัวผ้าอัดมัน
น่ะ ช่องผิดมาหา
โอ้ย ผ้าอัดช่องผิดมันสิชื่อ
ตัวนี้ก็ออกบ่
เออ
เบิ่งตู้เย็นในเถียงน่ะ อัดบ่ได้ตีนใส่บัดนั้น ขออภัยเด้อพี่น้อง ต้องตีนใส่โลด คันตีนบ่ใส่มันก็บ่เข้า อ้ากลางๆ หั้นแหละ บักแทกกูนอนอยู่ในเถียงนะ มันก็มันบ่ลักไหลเนาะ เวลากูตีนใส่ตู้เย็นกันวะ
มันว่าเที่ยงจังสิไปเมื่อคืนนี่มัน
เฮ้ย มึงอย่าใส่เบิดเด้อดำ อันน้ำยานางน่ะ ใส่ครึ่งหนึ่งว่าเฮ็ดบ่หลาย <coughs> มื้ออื่นกะ คันกูอุ่น กะว่าสิบ่ทัน กูดังไฟแล้วกูสิอุ่นเอาปิ้งปลา เอาข้าวนำมึงใส่บาตรก็ได้ กะว่าสิบ่ทันได๋ กูบ่ได้ลุกมาแต่เช้าเด้อ หนาวหนาว อุ่นเอาปิ้งปลาแล้วก็ เฮ้ย พาโตกับถ้วยเมืออยู่วัดเนาะ จะง่ายเนาะ เอาแต่แนวกินเมือแต่ง เพียงรถพ่อลงมา
เอิ้นพ่อมึงมาหำ พ่อเฒ่าแทกมาเลย
อาบน้ำ เฮาบ่ทันอาบหั้นน่ะ เออ มันมีลูกบ่ฮะ
บ่มี
<coughs> อันนี้
มื้อเช้านี่ก็เบิดสอง
อันนี้โต๊ะขัวพี่น้อง มันคือขาวๆ วะ มันคือบ่อยากแดงๆ วะ พริกขาวบ่
มันบ่เผ็ดปานใด
เออ ลงไปกูสิปิ้งปลาส้มไว้ มันบ่ปิ้ง บ่ทันได้ปลาส้ม เผื่อมันสิสุก ใส่ผ้าขาวพี่น้องเอ้ย โดนๆ เฮ็ดทีเนาะ ผ้าขาวก็ลงใส่บาตร ลงอันวันพระก็เพราะว่า มีแต่ส่วนน้อย โอ้ย มื้ออื่นก็จังซีม มันยังดิบอยู่ เพราะว่ามีแต่ใส่บาตร บ่ได้เคยละแต่ละศีลเนาะ สาธุ ขอให้อยู่ดีมีแฮง โอ้ย
ใส่ให้ยาพ่อก็ว่าแน่
อันนี้ก็ฮุบมาลูก
ปลานี่แล้ว เออ
ใส่ยาพ่อก็ว่ายาพ่อนี่นะ
ใส่เลยติบข้าวคุณสุ
อะไรจังสิลวก
บ่ได้ถือติบข้าวมาก็อยากกินข้าวหมอนี่
บ้า อีลอยเอาไปนะ
เออ ข้าวเหนียวอันนี้แม่
ปดในหมวกเลยสิกินข้าวนะ
มาซิมก่อนหมู่
ไปนั่ง ไปนั่งลูก หันสิกินข้าวก็ได้
ไป ไป ข้าวให้ข้าว ไม่ใช่พ่อไก่นะ ขึ้นมาเด้อ
มาห้องเราเลย เราว่าบ่
ฮ่าโก้
จบเลย
ข้อยจับเหียนมะเขือมาน่ะได้ ข้อยเอาคือไปคืนคือเก่า
พอลงมาสู่พ่อไก่กิน เนี่ยมะเขืออัน
จับแต่ลงมาแล้วฮอดพีละ
เนี่ยมะเขือใส่ปลาทู
มาเด้อทุกคนกินข้าวแลงนำกัน
เนี่ยมะเขือใส่ปลาทู
เอาเข้าตู้เย็นไว้ได้
ไปทางนี้
กินหมดเลยนะ ดิบก็ดี
น้องคนธรรมดา
ทานเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
ยังก็
กินหมดแล้ว
กินหมดแหละ แล้วแต่เอ้ย
กินหมดนะ
ตายแล้ว
คนฮะ
ไปยมทูตจะถามว่ากินยังมาแน่
โอ้ยมาแม่ติบข้าวเฮาน่ะ
ยกมา
จก เอ้ย
มาเด้อพี่น้อง
กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปเฮิงแล้วบ่ได้มากิน
หลอดอยู่ไสลูก หลอดบ่มี
ดนแล้วพี่น้อง บ่เห็นภาพบรรยากาศอยู่ กินข้าวแลงอยู่เถียงนาเจ๊ดำเนาะ
หลอดนมบักฮามนั่นติลูก
คุณว่าให้ก่อน
เปิดให้มันเบิ่งคนตัว
ก้อยกุ้ง แกงหน่อไม้
นม เอาหลอดนม
กุ้งเต้น
เอาหลอดนมมาจ่อกิน
มะเขือเพิ่นบ่เอาลงมา พ่อมึง
แล้วก็มี
มะเขือแต่พ่อมึงมาแต่วัด
เอาได้
มะเขือมาแต่วัด เลยสิว่ามะเขือถุงหนึ่ง
มา
แล้วก็อันนั่นก็สุกอะไรสุกเนาะ หน่อไม้ถุงหนึ่ง
ตะกี้ครั้งแรกว่าจะให้เจ๊ดำซุบใส่พาข้าว โอ้ย บ่ว่าเอา ก็เลย เพราะว่าหว่างสมโภชพระก็ซุบหน่อไม้จนเหลือกินในวัด <laughs> ก็เลยเอาแกงเห็ดบดกับปลาเผาซะว่ะ กับปลาส้มใส่พาข้าว โดนๆ ทีหนึ่งเนาะพี่น้อง
เปลี่ยนให้เจ้าพ่อสาวบ่
<laughs> โดนๆ เฮาจั่งได้เฮ็ดพาข้าว ส่วนหลายสิมีแต่ข้าวแต่ใส่บาตร บ่ได้เคยละดอก คันอยู่ดีมีแฮงนะ
โอ้ย ข่อยได้นึ่งยังบ่สุก มันเข้า
มา มา มา
มื้ออื่น มื้ออื่นลุกนึ่งข้าวให้แต่ดึกๆ แหน่เด้อเฮ้ย หนาว
เขาเรื่องเขาบ่สุก
เนี่ย ได้แล้ว ลงลง
นี่แต่ข่อยเลยนึ่งยามเช้า
ดูด ดูดมันเหี่ย
หนาวเว้ย
ก่อนจะงอกขึ้น
เออ
ปกติก็ลุกแต่เช้าอยู่ เขตว่ามันหนาวมาแล้ว หนาวเหิงกะดอกกะเดี้ย สิพอ 2 เดือนแล้วหนาวนะพี่น้อง
ยังวะ
ละลายเลยเนาะ ละลาย
เอาละเนาะ น้ำมันเหือดนะเฮ้ย
กินแล้วนะ กินอะไรก็ไปตดกัน
โอ้
มาโมนะว่าอยากเข้า
อ้ายเนาะบ่มากิน กินปลาเผาว่าซั่น
เออ หิวแฮง
อีต่วนก็บี้เอาปลาเผามาสู่ผัวกินอยู่บ้าน
เขายังบ่สุกบ่หม้อ เฮ็ดหยังอยู่ค่ำน่ะหม้อ เอ้า บ่ได้กินข้าวเพลบ่
อีหล่าแม่ใหม่หดสวนแล้วขึ้นมานึ่ง บ่ได้นึ่งบ่ซะ
ไปหดสวนแล้ว แล้วมานึ่ง
หมอหาย ไผสามาแก่มันไปเตะบาน
นี่รัน
จะทักกันอยู่นะ
<coughs> ก่อแล้วว่ามันนี่ใคร
เอาไปไปบ่
เอ้า
เอาไปไปแหละ เขาหย่าลูก
อีหยังสองมื้อแหละ
สองมื้อละ
เขาหย่า เขาจะหย่าแล้ว
เอา
เขาหย่าสาเหตุเอาสองคน สองมื้อก็แห้งเลย
เท่จากบ้านงะ
สองมื้อก็แห้งเลย
แล้วเขาไล่ออกบ่
นะ เขาเฮ็ดงานหันกันแล้ว
หมู่ไปเฮ็ดงานเอาเงินเสย
อยู่ในอีแหละ
บ่ฮักก็ไล่ฮักออกบ่
มันแล้วเฮ็ดได้ซั่นน่ะ มาแล้วก็หักออก คันบ่หักมันก็เต็มที่แล้วเฮ้ย
เขาหักอยู่แล้ว
หักคือหัก
เออ ถ้าหักแล้วบ่หักก็ต้องว่าหัก ต้องเว้าแล้วเฮ้ย
หักน้องเจ้าเอา
<coughs> สองมื้อแล้วไป พ่อไก่ทองไปกับพ่อดีแท็ก เอ้ย ไปกับน้องดีแท็ก
เขาเฮ็ดห้าน
เฮ็ดเฮือนร้านแล้ว
เฮ็ดห้านหาว่ะ ก็จริงว่ะ
หนาวนะ
อิ่ม กูบ่ทันได้อิ่ม บัดสิได้ซะ
บ่ใคร อีต้าน่ะบ่ได้ไปหานั่นตั๊กแตนบ่ หนาวๆ แนวนี้
แม่กินข้าวอยู่
เฮ็ดอะไรเนี่ย เฮ็ดไก่กูกินก่อน
ร้อยกินตัวได้เหรอ
ร้อยกินตัวใดลูก
เห็นไหมเนาะ
แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย ทั้งกินทั้งสั่นหนาว อู้ย เฮาผู้บ่ทันอาบน้ำนี่เด้ซะ
มันหมาหนึ่ง
<laughs> อีซุยว่าให้แม่กินบักโม่ โอ้ย แล้วเบิ่งเสียงกันยังบ่ทันอันนั้นอยู่วะ บ่จักกันไอ บ่จักอิหยังวะ
ปิดแล้วบ่
เขาก็ปิดแล้ว
เขาปิดมาจะสวนรถไถหนึ่ง สามไฮ่ ยังอยู่สอง ยังอยู่ไฮ่เต็มๆ น่ะ สองไฮ่ ไฮ่ยาวๆ
ไฮ่อยู่เทิงพุ้น
ไฮ่เทิงสามไฮ่น่ะ เขาปิดไว้แล้ว เทิงลงมาน่ะ
มาอะไรนะ
ละลายอยู่เทิงติดแดนน่ะ ปิดแล้ว ติดอันหัวน่ะ
บ่ปิด
เหลือแต่สองไฮ่อยู่กลาง
ไปหากินน้ำลอย
บ่ปิดได้ๆ แปไหล่โจรอยู่เมื่อคืนนี่ ผัวแปไหล่โจรอยู่ ท่าแน่ ท่าแน่ เขาแฮงแล่น
แม่ อ๋อ
<coughs> คันบ่แม่นโจรสิปบให้หยังเนาะตัวเนาะดำ
มีบ่ายบ่เขาถา
มาทุนหิวอะเบิ่ง แม่นไผ
ของเฮาอะจะว่าเขาลงหลักนะก็บ่จัก
มาทุนหิเลยแหละ
ป้าขึ้นฮดอยู่บ่ บักเขืออยู่คันน้อง
ก็ห้า ก็ห้า ถามเป็นกู กูก็บ่ถาเด้อ
<coughs> แห่งสิแล่น่ะ เพิ่นแล่จะตาตีบ่
โอ้ย จะเอามากินเฮียนเนาะ
ไผให้
อีแคทน่ะดึงหู ตวนตวน อีแคทน่ะดึงหู
สมน้ำหน้า เขาดึงหู
เขาดึงหู
แล้วเบิ่งเว้ายังเป็นเบิด ไห้น่ะบ่จักเหยาะจักเซา
เออ เขาลืมสบายดี
จะไปกินน้ำรอบหนึ่ง
เป็นสิยาเลย
กินจนสิอิ่ม ลืมสวัสดีป้าลุง
กินมะเขือมะเขือ
นี่นี่
เอาโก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  ลมมาบ่ได้ ขออย่าลมคือเมื่อคืนอีกเด้อ เมื่อคืนนี่ป้าเฮ้ย บ่ มันแฮงอีหลีลอเมื่อคืนนี่นะ แฮงเป็นตาหน่าย นอนจังว่าบ่ได้หลับซ้ำนะ
นั่นยึดยึด
จนเฮือนติงเนาะ สูกูว่าอยู่ เฮือนสูน่ะต้องติง ขนาดของกูมันยัง
จำหน้าอันกระเบื้องกูไปค่ะ
<laughs> คันอยู่ในบ้านนาโมงน่ะ ใครในต้นไม้หลาย <coughs> อ่ะ เอาไว้ส่ำนี้เดี๋ยวพี่น้องไปกินก่อน หิวแหละ ไปทางนี้ก็ได้
คิดเนี่ยจะเว้าเรื่องชาวบ้านเด้อ
มา ยังส่อง ยังส่องอีแคท อย่าเพิ่งเว้า อย่าเพิ่งเว้าเรื่องชาวบ้าน อดเอาซะก่อน
ปากเว้าคือเขาว่า
เฒ่า
แม่โทรลงไปหาอยู่ห้วย เฮ้ย อีแม่ อีแม่ก็ไปลงมาหาลูกอยู่หัว บ่ลูกกำลังหันปากตอนนี้ โอ้ย แม่น่าลูก
เป็นเรื่องปกติ
เอ้ยลูกน่ะขั้นปากเด้ไอ้แม่
แต่ได้เยอะหาเขียน
โอ้ย
ไปหาเขียนนะได้อยุ
หนาว
แม่ก็จะมาเข้ามาคนกันเมื่อวาน